ที่ ประเทศเรามี ศาสนสถานโบราณที่เก่าแก่มาก แสดงถึงความ มีอารยธรรมครับสติปัญญาที่ใช้ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆขึ้นมาครับเอาไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ ดูครับดูครับ เนี่ย ปราสาทพนมวัน เป็นรองปราสาทพิมายครับนะครับเป็นรองปราสาทพิมายครับ เนี่ย ด้านหน้าจะมีพระอินทร์ทรงช้างก็ยังแกะยังไม่แล้วเสร็จเหมือนกันครับ ก็คิดว่า สันนิษฐานว่า ก็คงจะ ลงไป สร้าง นครวัดนะครับ <laughs> เกณฑ์กันลงไปเจ้าเมืองทั้งหลายแหละเกณฑ์ช่างที่เหลืออยู่ทั้งหลายหมดเนี่ยให้ยุติก่อนเพราะว่า ตอนนี้ทาง เมืองล่าง นครหลวงรวบนะ เขาจะสร้าง ปราสาทหลังใหม่ก็คงจะได้แบบจากพิมายนะครับ เอาแบบพิมาย แต่ปราสาทหมู่ปราสาทเหล่านี้ก็ เป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับก็คือว่าพราหมณ์สนับสนุนพุทธนะครับก็จะประมาณนั้นแหละครับ อันนี้องค์ปราสาทที่ตั้งทนทานอยู่ได้ก็เพราะว่า ด้านล่างจะปูด้วย ทรายแม่น้ำครับด้านล่างองค์ปราสาทเนี่ยเขาจะปูด้วยทรายแม่น้ำนะสอบถาม ผู้ที่มาร่วมขุดแต่งนะผมเคยถามไว้แล้วนะครับก็เหมือนผมไปถาม ที่ ปราสาทบ้านบูใหญ่นะครับโคราชนั่นแหละเมืองโคราชเมืองเก่าอะ ไปถามเขาก็บอกว่าใส่ทราย ปูเป็นใต้ฐานนะประมาณ 2-3 เมตรด้วยซ้ำไปนะครับแต่ปูบริเวณกลางไม่ได้ปูออกนอกครับ ก็เป็นพื้นฐานที่นำไปสร้างนครวัดนะครับเป็นไอเดียพื้นฐานที่นำไปออกแบบนครวัดนะครับ ก็ไปจากสยามโคกนี่แหละครับ นี่แหละ ทวารวดีสยามโคกนี่แหละครับเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระ อันนี้ก็จะเป็น จารึกครับ จารึกในสมัย มีคนมือบอนมาเขียน ในสมัย พระเจ้าสุริยะวรมันนะครับมีใส่จารึกเอาไว้ตรงนี้ นะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้โหตกแต่งได้อลังการมากครับเนี่ย อันนี้ ก็ เก่าแก่กว่าสุโขทัยแน่นอนอยู่ครับ แล้วก็พระพุทธรูปที่ใส่ไว้บริเวณนี้ก็เป็นเจตนาของคนโบราณนะครับคนโบราณเจตนาที่ จะสร้างเพื่อเอาองค์พุทธรูปมาตั้งไว้บริเวณนี้นะครับ บริเวณ องค์ปราสาทนะครับแล้วก็เทพเจ้าต่างๆที่อยู่ล้อมรอบนี่ก็ คอย อุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนานะครับ เพราะว่าไทยเราหรือสยาม มีรูปแบบการดูแล คุ้มครองศาสนาในรูปแบบนี้ก็เลย สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัย สงฆ์รุ่นอโศกนั่นแหละครับถึงได้มี บทสวดจุลชัยคาถานะครับ <laughs> บทสวด จุลชัยปกรณ์นั่นแหละครับ มันจะมีการอัญเชิญพระอิศวรพระนารายณ์พระวิษณุเทพเจ้าต่างๆพระอินทร์พระพรหมนั่นแหละครับเทพเจ้าต่างๆให้มาอวยพรให้มาคุ้มครองป้องกัน ให้ ผมก็เคยเห็นในจารึก ที่ทางเมืองเหนือนะครับที่จารึก พระอิศวรนั่นแหละครับพระอิศวร เมืองกำแพงเพชรนั่นแหละครับ ก็แบบนี้แหละครับสร้างพระอิศวรขึ้นมาเพื่อให้ดูแลปกปักรักษาดินแดนประเทศปกปักรักษาพุทธศาสนานั่นแหละครับ ก็สืบทอดกันมาเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้นะครับเนี่ย ก็ เปลวเพลิง ยุคแรกนะครับเนี่ย แล้วก็ พระพุทธรูป หินทรายเนี่ยที่มาประดิษฐานไว้บริเวณนี้ก็เป็นคู่กับ ปราสาทหลังนี้นะครับ รวมทั้งพระอินทร์พระพรหมที่ติดเอาไว้นะครับอาจจะมี พระอิศวรด้วยนะครับ พระศิวะหรือพระอิศวรด้วยครับแต่ว่าตรงนี้ไม่เห็นอาจจะไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ก็ได้ครับ แต่มาเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยสร้างด้วยหินทรายครับพระพุทธรูปก็แกะสลักด้วยหินทรายครับ เนี่ย ปาง ทำ จำเพาะเลยแหละครับเนี่ยปางโปรดสัตว์นะครับเนี่ย ที่เก่าแก่ ที่สุดแล้วครับนะข้างบนก็จะเป็น เปลวเพลิงนะครับซึ่งสุโขทัยก็ไปทำมาสวยกว่าครับ <laughs> สุโขทัยไปทำก็สวยกว่าก็คนละยุคกันครับอันนี้เป็นยุคที่ว่าให้ดูว่า พุทธรูปที่มีเปลวเพลิงนะ มีกำเนิดที่ชัดเจนนะครับที่ก็คือวัดพนมวันครับที่ผมเห็นว่าติดมาอย่างนี้ครับ เนี่ย อาจจะเป็นศิลปะ น่าจะ ประมาณยุคคุปตะหรือเปล่าครับ <laughs> ที่สืบกันมาเพราะว่าทางอินเดียเขาก็มาค้าขายเขาก็ มีอะไรเขาก็เอาวิทยาการอะไรทางพุทธศาสนาก็เอามาเสริมให้ครับก็เลยเราได้มีพุทธรูปหลายรูปแบบครับ หลายปางหลายรูปแบบเนี่ยครับ เนี่ยครับ แต่ข้างในยังไม่ทราบว่า เพราะว่าบางอย่างก็ไปเก็บไว้ บางอย่างก็ไปเก็บไว้ที่ โอ้โหนกครับนก บางอย่างก็ไปเก็บไว้บริเวณนี้อาจจะเป็น พระพุทธรูป นะครับ ปางประธานอาจจะเป็นพระพุทธรูป นาคปกก็ได้ครับ ยังไม่ไปดูก็เนี่ยครับเนี่ย ก็ใส่ไว้นี่ปางอะไร อันนี้พระพุทธรูป ปางประธานพรนะครับเนี่ย ปางประธานพร ครับ จะเห็นชัดๆเลยว่านั่นนะครับเปลวเพลิงนะครับบนพระเศียรนะครับ ก็ประมาณสัก เปลวเพลิง7เส้นนะครับน่าเนี่ยแต่ประมาณนั้นนะครับ มีเปลวเพลิงกลาง1 2 3ใช่7เส้น หมายถึง สงรุ่นแรกนะครับ สังคายนา7เดือนก็เลยใส่เปลวเพลิงไว้7เส้น ทางสุโขทัยก็เอาไปทำสวย อลังการครับ <laughs> สุดยอดแห่งยุค เพราะสุโขทัยเขามีความสุขในยุคนั้นนะเขาว่า ศิลปะเขาออกมาก็สวยมองคนมองก็สวยตามแต่นี่มันยุคเริ่มแรกครับ นะยุคเริ่มแรก